สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่กำลังเยี่ยมชมนะครับติดตามในช่องวิดีโอของผมนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องบอลฟอร์ดปทุมนะครับลูกค้าใหม่ก็ดีนะครับลูกค้าท่านเก่าก็ดีนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมนะครับคลิปนี้ด้วยนะครับผมอ่าครับผมก็จะ พาทุกท่านมาทำความรู้จักนะครับมารีวิวนั่นเองนะครับกับ XL+ Sport นะครับก็ถือว่าเป็นกระบะแคปนะครับที่กำลังยอดฮิตมากๆนะครับสำหรับ ในตลาดท้องตลาดของเรานะครับในตอนนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยว ผมจะพามาลงรายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้ได้ ตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับคันนี้หล่อๆแบบนี้บ้างนะครับผม ครับชุดกระจังข้างหน้าครับตัวนี้ผมถอดใหม่หมดเลยครับชุดกันชนนะครับก็คือถอด ทั้งทั้งแผงเลยนะครับ นะครับก็คือถอดทั้งข้างหน้าหมดนี้ นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับจากเดิมๆนะครับผมก็ได้ใส่เป็น ชุด F Spider นะครับผมก็คือเป็นงานมาจากอเมริกานะครับผมนี่ครับ กระจังหน้าก็เป็นแบบใหญ่นะครับฟอนต์ก็เด่นชัดครับเป็นสีแดงนะครับเข้ากับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็มีการ ทำสีก็คือจะเน้นเป็นโทนดำแดงนะครับครับกันชนข้างล่างตรงนี้ก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับผม อ่าครับ ไฟนะครับไฟ แอล อี ดี นะครับไฟสิวตรงนี้ก็ใส่ให้นะครับ ให้มันมีมิตินิดนึงนะครับข้างหน้านะครับแล้วก็ไฟตัว C นะครับก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ นี่ นะครับ ชุดครอบไฟนะครับข้างบนก็ใส่ให้นะครับผมไฟนะครับตัวนี้จะไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี นะครับจะเป็นไฟอ่า multi reflector นะครับผมก็จะอยู่รองๆจาก แอล อี ดี หน่อยนะครับแต่ก็ให้ความนวลให้ความสว่างเหมือนกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ ครับ อย่างแรกครับก็จะเป็นโช้คครับผมโช้คทุ่นแรงนะครับปกตินะครับก็แบรนด์อื่นนะครับ จะใช้เป็น ระบบระบบมือ <laughs> นะครับผมค้ำแล้วก็เอามา เอามาเสียบตรงนี้ทีหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้เราเปลี่ยนนะครับใส่เป็นโช้คทุ่นแรงให้กับลูกค้าทุกคันนะครับฟอร์ดทุกรุ่นนะครับแล้วก็ห้องเครื่องผู้โดยสารนะครับไดสตาร์ทนะครับจะอยู่ข้างบนนี่ครับ เพื่อให้ อ่ารถ อ่าได้ลุยน้ำนะครับลุยน้ำได้ถึงแปดสิบเซนติเมตรนะครับรุ่นนี้ นะครับ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับสามร้อยแปดสิบห้าแรงบิดนิวตันเมตรนะครับก็คือพละกำลังนี่คือเหลือๆเลยนะครับสำหรับขนของอ่า ก็ข้างในห้องก็ประมาณนี้ครับห้องผู้โดยสารนะครับ แล้วก็แผ่น ฝาสกู๊ปนะครับผมก็ได้ติดเป็นแผ่นสกู๊ปลูกเต๋านะครับเป็นโทนสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างอีกทีนึงนะครับ อย่างแรกครับผมจะพาแนะนำ ล้อแม็กนะครับแล้วก็กับยางนะครับก็แม็กตัวนี้ครับผมจะเป็นแม็กตัวใหม่เลยนะครับก็ นะครับสั่งสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับอ่าแม็กลายกว้างนะครับผม ขอบ ยี่สิบ นะครับปกติเดิมๆที่มาคู่กับตัวรถคันนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับผมก็ได้ อัปเกรด ในส่วนของตัว ล้อแม็กให้กับลูกค้านะครับให้มันเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ให้มันดูดุดันขึ้นนะครับดูมันจะดูเต็มซุ้มล้อมากขึ้น นะครับผม อ่าแม็กนะครับมีความแข็งแรงนะครับก็ ความสวยงามนะครับผมก็ให้กลางๆนะรุ่นนี้นะครับเพราะว่ามี damage สีสีแดงด้วยนะครับมันจะเข้ากับตัวรถเนี่ยครับ อ่า ยี่ห้อกราซี่นะครับผมมาใหม่นะครับยางก็ยางเป็นยางพื้นเรียบนะครับผมดอกยางจะไม่สูงมากก็ค่อนข้างใช้งานได้หลายโอกาสนะครับผมแล้วก็เรื่องของอายุการใช้งานนะครับประมาณ ห้าหก ปีได้นะครับผมยางรุ่นนี้นะ ก็ข้างบนนะครับซุ้มล้อก็ติดให้แบบมีหมุดนะครับเป็นซุ้มล้อ มาจากศูนย์เลยนะครับติดให้เป็นสีดำด้านเนาะนะครับ ก็ กระจกนะครับแล้วก็ครอบโลโก้แก้มนะครับแล้วก็เบ้ารองมือจับแม้กระทั่งมืออ่ามือจับนะครับก็ใส่เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับเน้นความดุดันจริงๆนะครับผมอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นราวหลังคา นะ ราวหลังคาผมก็ใส่ให้เป็นสีดำนะครับ อ่า สติกเกอร์ตรงนี้สติกเกอร์ ออกแบบเองนะครับเป็นอ่า ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับผมก็ ถือว่า สวยงามนะครับลูกค้าก็สามารถสั่งสติกเกอร์ผมมาได้นะครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ตัวอย่างนะ ให้กับลูกค้า ครับ ฟิล์มตัวนี้ก็ติดแบบบางๆนะครับลูกค้าไม่ชอบความมืดนะครับก็ติดประมาณ สี่สิบนะครับสี่สิบรอบคันนะ ฝาถังน้ำมันนะครับก็ใส่เป็นสีดำด้านให้นะครับซุ้มล้อข้างหลังก็มีให้นะครับ ชุดครอบไฟนะครับ ครอบไฟก็ใส่ให้เป็นสี ดำด้านนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันชนเหล็กนะข้างหลัง ลืม roll bar ได้ไงวะ ครับกันชนเหล็กด้านหลังครับผมก็อัปเกรดใหม่นะครับจากกันชนธรรมดานะครับก็กันชนธรรมดาเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ นะครับนี่ครับกันชนแบบธรรมดาจะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่าผมก็ได้เปลี่ยนนะครับกันชนจากรุ่นเดิมเมื่อกี้นะครับใส่เป็นกันชนแต่งให้ก็คือเป็นรุ่นนี้ นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ดูออฟโรดนะครับดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็ดูดูเท่อีกแบบหนึ่ง นะครับผม ก็ไฟสองป้ายทะเบียนก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดงเอาไว้ลากเอาไว้จูงได้เหมือนกัน นะครับ ชุด roll bar เหล็ก Outlander นะครับผมก็ได้ใส่เป็น อ่า roll bar ของ Outlander นะครับก็จะเป็นเหล็กกล้าเหล็กแท้นะครับก็สามารถผูกรัดได้นะครับใช้งานได้จริง นะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ ครับสำหรับ ข้างในห้องผู้โดยสารนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับจะเป็นพวงมาลัยนะครับ ก็เราก็ได้ใส่เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าให้นะครับ ฟอร์ดนะครับทุกรุ่นเลยนะครับก็แน่นอนครับผู้หญิงผู้ชายก็สามารถ control ได้ง่ายขึ้นนะครับครับมีระบบสั่งการนะครับ ก็คือปุ่มพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับ จะเชื่อมต่อกับ บลูทูธนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับก็สามารถใช้งานคู่กับตัวหน้าจอ Android ขนาด แปด นิ้วนะครับที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Sync สาม แล้วนะครับ ผมสามารถเปิด map Google ได้เลยนะครับผมแล้วก็ระบบแอร์ก็อยู่ข้างล่างนะครับ ก็ข้างในก็ประมาณนี้ครับจะดูพรีเมียมจริงๆนะครับ แล้วก็กว้างนี่ครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับอ่ารถ เจ้า เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะครับก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับสำหรับฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ของแต่งที่ผมได้จัดเตรียมนะครับจัดแต่งให้กับลูกค้านะครับ ก็ถือว่า เต็มนะครับไปเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ ก็ถือว่า ผ่านเลยนะครับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะออกรถนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาผมนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมมีแคมเปญนะครับรองรับ อาชีพนะครับ ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับ หรือว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับ หรือแม้กระทั่งแต่ธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถ ออกรถกับผมได้ง่ายๆเลยนะครับผมผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ฟรีนะครับถึงหน้าบ้าน และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับไฟแนนซ์ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะผ่านง่าย โอเคนะครับ ผมยังไงก็วันนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ